อร่อย อร่อย บรรยากาศตอนเช้า วันนี้แดดดีดี แดดดีมากเลย นี่ ข้าวเหนียวกับกลอย ข้าวเหนียวมูนกลอย <laughs> ข้าวเหนียวมูนผสมเนื้อกลอย น่าจะใช่ นั่งจิบกาแฟตอนเช้า เหมือนเดิม เพิ่มเติม ที่ขาตั้งพังไปแล้ว <laughs> ซื้อใหม่ ต้องซื้อใหม่ วิจ๋าช่วงนี้วิจ๋าเยอะ วิจ๋าตัวน้อยไม่รู้มาจากไหน นกเขาเด็กอยู่อะ นกเขาเด็ก เด็ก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  มาลงมาเร็ว โอ้ยมาเร็ว แขวนของไว้ให้แล้ว มา มา มาซุปเปอร์แก๊งลงมา ซุปเปอร์แก๊งกลัว นู่นเขนอยู่นู่น เขนอยู่ต้นมะกรูดต้นเล็ก นู่น เมื่อวานเจอไอ้ลอกมันไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง มันไปกินไอ้มะม่วงเขียวเสวยเขา แต่ว่ามันไม่ลูกไม่ใหญ่เท่านี้นะ ลูกไม่อ้วนเท่านี้ ที่มันกินอยู่อะ ลูกมันเล็กๆ ตูดเขา ไอ้ตูดมะม่วงเขาก็เหลืองหมดแล้ว ลูกประมาณสัก 3 นิ้วอะ 3 นิ้วคือใหญ่สุดแล้วอะ 3 นิ้วคือใหญ่สุดแล้ว นี่ เนื้อข้าวเหนียวมูน เนื้อกรอย อร่อย ไม่หวานเกินไป งาเยอะมากเลย เนื้อกอยกรุบๆ บางทีเมื่อก่อนจะมีคุณยายเขามาขาย นานแล้วแถวสะพานอะ แต่ช่วงนี้น่าจะไม่มาเศรษฐกิจชุกเหลือเกินเทศกิจ <laughs> ตรวจทั้งรถตรวจทั้ง คนขายของ วางเกะกะ แต่มันก็ดีอุ้ยมีมะพร้าวด้วย นี่ มะพร้าวอ่อน แหลมมาแล้ว คนงานคุยกัน มาคุยกันเมื่อกี้ได้ยินปะ <laughs> ไปเที่ยวไหนเนี่ย มาซุปเปอร์แก๊งมาเร็วแกะม่วงให้แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก เขนเธอก็มาช้านะฉันรดน้ำต้นไม้ไปแล้ว เริ่มงานกันแล้ว เห็นตรงหน้าต่างปะ กวาดเช็ดข้างในกันใหญ่เลย <laughs> ช้ากว่ากำหนดแล้วอะ ปีกว่าแล้วอะ ปีครึ่งหรือยังไง ไม่แน่ใจจำไม่ได้ กินกับกาแฟอร่อย มะกรูดมองขึ้นไปบนหลังคาเต็มไปหมด มาแล้วซุปเปอร์แก๊ง ชอบจิกกล้วยออกจากแก้วอ่ะตัวเองกินคำเล็กน่ะ แล้วก็จิกแล้วก็ตกอ่ะ มันก็เปลืองไงอันนี้น่าจะนกกระจาบ ขาวๆผ่องๆหน่อย น่ะ นกกระจอกสีน้ำตาล ไงคะเคน กินอะไรคะ มาเร็วลงมาหาอะไรกินเร็ว แกะมะม่วงให้หมดแล้วน่ะ ฉันแขวนมะม่วงเปรี้ยวให้ วันนี้อากาศร้อนน่าจะมาอาบน้ำกันแน่ๆเลย มาแล้ว แล้วพี่จ๋าหายไปไหนกันหมดเนี่ย มาโชว์ตัวกันเลย เขนน่าจะมีแบบสองแบบอะ แบบนึงตัวเล็กแบบนึงตัวสีขาวดำอะ ชอบเป็นโฉบหัวนั่นคือ ตัวเล็ก นกกระจอก มีตัวเล็กตัวใหญ่ กระจอกกับกระจาบ น่าจะใกล้เคียงกัน <laughs> มันมอง เกาะรั้วแล้วมันก็มอง <laughs> มันไม่กล้าลง น่าเข็น เข็นอยู่ตรงนี้ เข็นอยู่ข้างล่าง เพลิน เพลินดี เข็นเล่นน้ำเหรอคะ เข็นหาอะไรกินเหรอ ชอบโดดดงแดง ทักมากก็ไม่ได้ กลัว เริ่มมีเสียงดัง <laughs> เริ่มมีเสียงดัง เริ่มมีพลังขับเคลื่อน <laughs> สงกรานต์แล้วเดี๋ยวก็เปิดเทอม <laughs> เดี๋ยวรายจ่าย แป๊บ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  อร่อยจริงนะ ดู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  มาสองตัวเลย เห็น หากินตรงกองมะม่วง ตรงใบมะม่วงกล่องไอ้กองมะม่วงเนี่ย มันอาจจะมีพวกแมลงพวกหนอน ตั้งแต่มะม่วงที่บ้านเหลือน้อยอะเมื่อวานก่อนสอยหมดเลย พากันกินข้างในอะนะ ตูดมันเหลืองออกเหลืองหมดแล้ว บางลูกก็ตูดแหลมบางลูกก็ตูดมันกลมๆอ่ะ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ กระรอก แต่ตอนเช้าเจอแต่วิ่ง ข้ามประตู วิ่งปู๊ดเลย แต่เขาก็ยังมากินกล้วยอยู่นะ เอาไล่ตีกันแล้วเคน นะ นะ <laughs> ชอบมากเลย นี่เคน ชอบมากเลยนี่ เวลาเขาบินเนี่ยนะเขาโฉบน้ำนะโฉบจริงๆเลย โฉบกระเด้งโฉบกระเด้ง ตรง ไหนละ ดูเพลินๆ นะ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 อยู่โน่นแล้วอยู่โน่นแล้ว นะนะนะ หาอะไรเนาะหาเจอไหมจ๊ะ นะนะสองตัว สองตัวสองแบบนะแต่ก็เรียกเขนเหมือนกันอะนะขึ้นต้นมะกรูดละเอาเอาเอา มีอะไรมีอะไร หาอะไร นั่นนั่นเออหาหนอนหาหนอน <laughs> เอออันแน่แน่ไม่ต้องชะโงก เอ้ยมีจุดตรงคอเหมือนใส่เสื้อเชิ้ตเลย นะ นกกระจาบ อะไรอะไรอะไร เออมีจุดตรงคอ เหมือนก็ใส่กระดุมติดคอแบบเออ <laughs> นี่สังเกตเขาน่ารักดี ตัวเล็กๆขามันจะหักอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงแป๊ะๆ รั้วหน้าบ้านนี่เป็นตาอายเขาไปหมดเลย เกาะสายไฟใช่ไหมแล้วมันเกาะปุ๊บมันก็ปล่อยทิ้งระเบิดลงตูมตูมตูมเลย เป็นเต็มไปหมดเลยไอ้ตรงหน้าบ้านอ่ะ ต้องคอยกวาดคอยเอาน้ำล้าง ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เออ เมามอยละ อ๋อเมื่อกี้ช่างคุยกันนะ <laughs> 5 วันทำอะไร <laughs> 5 วันกินแล้วก็นอน <laughs> เหมือนกันเลย 5 วันตัดต้นไม้ทำนู่นทำนี่จุกจุกจิกจิกเดินวนอยู่ทั้งวัน เบื่อในบ้านก็ออกนอกบ้าน มะพร้าวอ่อน อร่อย ในแมคโครมีขายแบบมะพร้าวขูดเส้นด้วยนะ แช่แข็งอ่ะ เขาแยกขายน้ำแล้วไง เหมือนโรงงานไอ้น้ำมะพร้าวใช่ไหม ขายในเซเว่นเนี่ยผสมกาแฟอ่ะ เนื้อมะพร้าวก็ ขายได้อีก เปลือกก็ปั่น เอามาผสมดิน อ่อนอร่อย มะพร้าวอ่อน อยากปลูกอะ พออยากปลูกปุ๊บใช่ไหม ไอ้โฆษณาในเฟซบุ๊กก็มาเต็มเลย รถตัดหญ้ามั่ง ขายกล้ามะพร้าว ขายกล้าพันไม้มั่ง <chuckles> นั่งอยู่ก็ขำตัวเอง อู้ ทำไมมันรู้ใจจริงๆอะ <chuckles> พูดไปแบบหม่อน ไอ้หม่อนอะ หาผัดหม่อนพันธุ์ลูกโตมาอย่างเงี้ย น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละ แล้วมันก็มา <laughs> เสียงดังจังเลย เสียงดังแบบเนี้ยมันทำให้ ต้องปิดกระจก พอปิดกระจกปุ๊บ ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ ค่าไฟก็ขึ้น แต่ก็ประหยัดได้หลายเดือนเลยนะ อากาศเย็นเนี่ย อากาศไม่ร้อนน่ะ แต่ใกล้ฝนจะตกอะร้อนอบอ้าวอะต้องรีบเปิดเลย วันนี้ไม่น่าตกนะ อยู่บนต้นละ เห็น อยู่ข้างบนนู่น น่าจะมองไม่เห็น น่ะๆโฉบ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 แหมลีลาดีจริงๆเลย เออ วันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้แล้ว บิดหางแผ่หาง <laughs> ซ้ายทีขวาทีน่ารักนะ วันนี้ยังไม่ได้เจอส้มเลย ไปไหนแล้ว อยู่กองไม้กองใบไม้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยุบหมดเลย พอมันผุใช่ไหมพอเราปลูกต้นไม้เราก็เอาไปใส่ใต้กระถาง กิ่งเล็กๆเราก็หักผสมลงไปในดิน มันก็ค่อยๆเน่าค่อยๆทรุด ต้นเฟิร์นข้าหลวงไม่ได้เอามานะมีเอง เคยเลี้ยงจนแบบใบใหญ่มากเลยนะ แบบใหญ่แบบ ประมาณแบบเรา เอากางแขนออกสองข้างอ่ะ ขนาดนั้นเลย แล้วเอาไปให้เขา เพราะว่าบ้านเราแคบ ตั้ง4กระถางนะ ยุงมาแอบกัด อื้อหือ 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 สะใจ พอมันแป๊ะมันกระเด็นหนีนะ มันไม่ได้ตายหรอก แต่ถ้ามันเปี้ยเปี้ยเปี้ยจุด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 ไหม้คาเลย เริ่มเสียงดังละไปดีกว่า วายวาย วันนี้มานั่งชม หูวิจ๋าไม่มาสักตัวเลย คิดถึงจังเลยอะ แต่ข้าวในกรงหมด เดี๋ยวต้องเติมก่อน เอาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เติมข้าววิจ๋าก่อน